วันนี้เรามารับออมเล็ตที่โรงเรียนเรียนพิเศษนะครับ สวัสดีครับปิดประตูด้วยโลก เป็นไงครับออมเล็ตเรียนพิเศษสนุกไหม
สนุกค่ะ
น้องคิเบตไปไหนอะ เอาหลับซะแล้วน่าสงสารจังเลยอะออมเล็ตเดี๋ยววันนี้เราจะไปเที่ยวที่เดอะมอลล์งามวงวานไปร่วมงาน Sylvanian Family กันนะรู้ไหมเราจะไปเจอเด็กๆ แล้วก็เจอของเล่นซิลวาเนียนมากเลย เยอะแยะมากเลยนะครับ อยาก อยากเล่นอยากดูใช่ไหมเห็นเขามีบอกว่ามีปราสาทนางเงือกด้วยนะ รู้ปะ มีปราสาทมีบ้านนางเงือกด้วยเดี๋ยวเราไปดูกันที่เดอะมอลล์งามวงวานนะครับ
Two hours later.
อ่าเราก็มาถึงเดอะมอลล์งามวงวานแล้วนะครับ สวัสดีครับออมเล็ตสวัสดีครับน้องเชเบตน้องเชเบตสวัสดีครับออมเล็ตรู้ไหมนั่นน่ะพี่เพลงเขาอยู่ป .สี่ นะเขาเป็นดาราด้วยเห็นไหมเห็นไหมเขาสวยไหมดูดิ เขาเป็นดาราเขาชื่อว่าพี่เพลงกับน้องพันธุ์เนี่ยเห็นไหมเขาเป็น TikTok ด้วยเขาเก่งมากเลยนะด้วยนี่พ่อเอ็มซูมให้ดูเลยเห็นไหม
ดูดูจากลักษณะท่านสุดท้ายค่ะ ถือบ้านไปสองหลังนะคะอ่า
ต้องเก่งแบบพี่เขานะ นี่อันนี้เป็นงานซิลวาเนียนที่เขาลดราคานะครับ มีแบบมีมีนางเงือกเลยนะพ่อเอ็มอยากพาไปดูนางเงือก เออเดี๋ยวเขาไปดูเนี่ยมีนางเงือกด้วยปราสาทนางเงือกอ่ะไปออมเล็ตเดินไปดูกันไปเหมือนของเชเบตไหมเหมือนของเชเบตเลยนะ โอ้ยน่ารักมากเลย นี่ นี่ไงนะครับ นี่ จัดไหมจัดไหมอยากได้ไหม ปราสาทนางเงือกอันนี้คือน่ารักมากเลยนะครับผม ออมเล็ตดูดิ นี่ดูดิ โอ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยน้องหมา ออมเล็ตเห็นน้องหมาไหม จัดไหมจัดไหมโอ้นี่ไง นะ ภายในงานก็จัดสินค้าลดราคามากมายเลยนะครับ นี่ดูเลย นี่แม่อูดู story ของซิลวาเนียนี่เขา นี่เขามีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดห้าจนถึงปัจจุบันเลยนะดูดิเขาพัฒนามาแบบนักสะสมเขาชอบมากเลยนะ อันไหนเหมือนของคล้ายๆอันเนี้ยของออมเล็ตเลยอ่ะอันเนี้ยเหมือนของออมเล็ตเลยอ่ะโอ้โห
เป็นของเสร็จได้
ใช่แต่มันต้องต่อมาหลายๆอย่างนะครับ ชอบอันไหนอุ้ยทะเล ออมเล็ตนี่อะไรอ่ะ
ฮาโลวีน
อุ้ยอันนี้ก็สวยเออ อันนี้เหมือนผู้ใหญ่เลยเนาะอันนี้เหมาะกับผู้ใหญ่เลยนะ
สไตล์วินเทจ
เออเท่มากเลยอ่ะ โอ้ยดูดิ โอ้ยดูดิโอ้ยเท่มากเลยอ่ะ
อุ้ยมีโต๊ะแต่งหน้าด้วยสำหรับแม่อูเลย
ดูดิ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 โอ้ย โอ้
เค้ก
มี afternoon tea ด้วย นี่โอ้ดูดูดูโต๊ะนี้ดิ ดูดิโต๊ะโต๊ะแต่งหน้าน่ารักมากเลย
ติมด้วยพ่อเอ็ม
โอ้ยคาเฟ่ไอติมเหรอโอ้ยน่ารักอ่ะ
อุ้ยมีอันนี้อันนี้ตัวอะไรนะ
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะออมเล็ตภายในงานก็มีกิจกรรมมากมายให้ร่วมสนุกนะครับ ดูดิ มีแบบซื้อของครบเท่าไหร่เท่าไหร่แลกของพรีเมียมได้ด้วยอ่ะ ดูดิ สวยมากเลย นี่นี่ตรงนี้น่าถ่ายรูปมากเลยนะครับ นี่สวยมากเลยอ่ะ เชเบตเชเบตไปยืนด้วยกันเร็ว พาออมเล็ตเข้ามาดูในงานแล้วนะครับนี่เขาก็มาซื้อสินค้าลดราคามากมายนะครับเนี่ยเห็นไหมขายดิบขายดีเลยนะเพราะนานๆเขาจะจัดงานอย่างนี้นะวันนี้เขาจัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงวานนี่คล้ายๆของเราเลยอะเหมือนของเราเลยอะโอ้ดูดิลดราคาต้องเยอะแม่โอ้ ดูดิ ลดราคาเยอะมากเลยอะ
เข็มฉีดยาก็
อันนี้มีเซ็ตคุณหมอด้วยนะครับโอ้โห โอ้ดูดิครับ ลดราคาแบบหลากหลายมาก โอ้ดูดิหิ้วกันแบบสนุกสนานเลยนะครับโอ้ยเซนนี้น่ารักไหมน้องเชเบต โอ้ยเซนนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ออมเล็ตดูชุดนี้ออมเล็ต
นี่ค่ะกับรางวัล
โอ้ลดราคาเยอะมาก
ค่ะเราจะจับ
โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
มีร้านไอติมออมเล็ตใช่ไหม
ตรงนี้
โอ้ยเอ้ยร้านร้านขายป๊อปคอร์นไหมโอ้ มีร้านขายป๊อปคอร์นด้วย อยากได้เล็กๆก็มีนะออมเล็ตดูดิแบบเล็กๆอ่ะ เนี่ย แบบเฟอร์นิเจอร์แยกเนี่ยออมเล็ตเขามีแบบขายแยกด้วยแบบเป็นเตียงเป็นเฟอร์นิเจอร์เล็กๆแยกด้วยนะครับไงของโปรดออมเล็ตเอาคอบิด หุยแม่โอ้ลดราคาเยอะมาก ดูดิจากเจ็ดร้อยเหลือสามร้อยเองอะ ครับ
น้อง
โอ้ ลดราคาเยอะมาก
อะไรว่ารักหมื่นเหมือนกัน
ออมเล็ตดูเซตนี้ดิบ้านต้นไม้อะดูดิเขาลดราคาเยอะมากเลยลดไปตั้งพันหนึ่งอะ อยากได้ไหมชุดเนี้ย ออมเล็ตอยากได้ชุดไหนที่สุดหรือว่าอยากได้เอาคอบิด
ไม่ไม่อยากได้โควิดแล้ว
เล็งอันไหนไว้เล็งอันไหนไว้
อุ้ยมีแบบนี้ด้วยแหละไม่เมโลดี้
โอ้ยเฟอร์นิเจอร์แบบว้าวมากเลยอ่ะดูดิ
ไม่เมโลดี้แบบอุ้ยนี่ไงพ่อเอ็ม
เอ้ยแล้วก็มาเจอโปเกมอนด้วยดูดิ
นี่ไงพ่อเอ็ม
โอ้มีโปเกมอนด้วยอ่ะ โอ้ยบ้านนี้สวยแม่อู้เหลือพันหกเองอ่ะ ดูดิเป็นแคมปิ้งอ่ะใช่ไหม อันนี้เป็นแคมปิ้งเลยเนาะ มีเรือด้วยออมเล็ต มีเออมีเรือด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะเนี่ยรอบจุดบนหลังคา
อ๋อมีหลังคาด้วย ฮะ อยากได้เหรอคะ
พ่อเอ็มมันเปิดไฟได้ด้วย
อันนี้ตอนกลางคืนอันนี้ตอนกลางวันเห็นไหมสวยมากเลย พี่เป็นดาราเลยนะรู้เปล่าพี่เป็นดาราเลยนะเก่งๆแบบพี่เขาหน่อยจะได้เป็นดาราสักทีเข้าใจไหม เล่น TikTok เก่งๆด้วยเห็นไหม สวัสดีครับ ดีใจไหม เดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าค่ะไปไปถ่ายกับพี่เพลงนะ อ่ามุมนี้เลยค่ะออมเล็ตนี่ว่าสูงๆนะเจอพี่เพลงไปนี่แบบสูงกว่าเยอะมากเดี๋ยวพ่อเอ็มถ่ายรูปหน่อยนะครับ เขามีทำใส่ใหม่เป็นรูปเฟย่าด้วยนะครับดูสิเป็นกระต่ายน่ารักเลยเดี๋ยวพ่อเอ็มแอบถ่ายของคนอื่นหน่อยนะ อุ้ยน่ารักอะ กินไม่ลงเลยอะ ดูดิ บรรยากาศตอนช่วงเช้าก็จะจบรอบนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอบบ่ายเดี๋ยวพ่อเอ็มจะมาอีกรอบหนึ่งนะมาเก็บบรรยากาศให้นะครับส่วนตอนเนี้ยเด็กๆเขาเล่นอคอบีดส่วนทุกคนยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะห่วงเล่นกันมากเลยนะครับอคอบีดก็เป็นสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เหมาะกับเด็กๆเพื่อพัฒนา ทั้งสายตาทั้งกล้ามเนื้อมัดเล็กนะครับดูสิเด็กๆเล่นกันอย่างสนุกเลยนะครับผมนี่คุณพ่อกับคุณแม่ก็เล่นด้วยได้นะครับ ไปเต้นไวๆเต้นข้างหน้าเร็วไป เร็วข้างหน้าเลย
ทันไหมคะทัน สนุกไหมคะน้องๆนะคะมีใครยังไม่ได้ของรางวัลไหมลูก ยังมีอยู่นะสองสามชิ้นแล้วเดี๋ยวขึ้นมาทีละคนค่ะ
อ่าไหนเหมือนกันไหมเหมือนกันไหม
กับญี่ปุ่นวันนี้เลย อ่าวันนี้
โอ้ยกอดพี่ก่อนกอดพี่ก่อน
ถ่ายเดียว
ไอ้โอ้เขาถ่ายอ่ะ อยากไปถ่ายด้วยอ่ะ
ไปได้เลย
เป็นผู้ใหญ่ไปได้ไหม
ไปได้
เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้
อ่าถอดแมสไหม
อยากไป
ไปไป
ออมเล็ตกับเชอร์เบตต่อ
ถอดไหมลูก อันนี้ก็เป็นน้องสุกา
เขาถ่ายไม่ทัน
นี่ค่ะถ่ายรูปครอบครัวได้ หนึ่งสาม action happy นี่คือลูกสาวคุณพ่อเลยเหมือนคุณพ่อทั้งสองคนเลย ขอบคุณนะคะ
ดูอะไรกันน่ะ
ยอดซื้อครบ สองพันบาทขึ้นไป
อยากได้ไหน
ยังไม่ได้ไปแลกของ
โอ้
ไปแลกของได้ที่
อันนี้เหรอมันมีในงานด้วยเหรอ
ข้างๆกับโต๊ะ
อันนี้ตัวใหม่เลยเหรอมันเป็นอะไรอ่ะนางเงือกเหรอ
ได้รับสิทธิ์ถูกทั้งสองครั้งเลย
โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ โอ
เจอ้หมายเลขอะไรก็รับของ
แม่อูจะซื้อให้ไหม
เลยหลัง
ซื้อให้เหรอแม่อูซื้อให้เหรอไปไปทางเข้าอยู่ไหนอยู่นู้นทางเข้าไปไปเฮ้ยทางเข้าโอ้ยโอ้ยโอ้มุดเข้าไปเลยอ่ะโอ้ย
ใช่ใช่
อ่าไหน
ทำงานเป็นทีมค่ะพี่ตาตอนนี้
โอ้ อ่าแม่อูอันเนี้ย
ทีมแล้วน้องๆก็คือ
จัดเลยจัดเลย
ฝากเจ้าหน้าที่
เอาอันนี้นะ
โอเคโอเค
ถ่ายรูปถ่ายรูปหรือยังลูก เดี๋ยวจะปิดสี่โมง
ไปไปไปโอ้ไปไปได้แล้ว
และที่สำคัญคือ
โอ้ยตัวนี้ก็น่ารักนะแม่โอ้ดูดิ
ด้วยค่ะ
เอาไปด้วยไหม
แต่ถ้า
เอาไปเลยสองร้อยเอง
ติดใจ
โอ้ยได้จัดนางเงือกชุดใหญ่กันแล้ว
สรุปเอาจริงเหรอ
งานซิลวาเนียนี่คือลดราคาเยอะมากเลยนะครับถ้าเป็นแบบว่าช่วงปกติก็จะไม่ค่อยลดราคานะเพราะฉะนั้นก็ติดตามที่เพจ Sylvanian Family ได้นะครับเพราะว่าเขาจะจัดงานแบบนี้ให้เราปีละครั้งสองครั้งนะครับก็ติดตามไปด้วยนะครับ แม่อูจ่ายตังค์ก่อนโอ้ยเด็กๆฟินใหญ่เลยอะ
ย้ำนะคะ
โอ้ยฟินฟินฟินดีใจไหมดีใจไหมโอ้ยดีใจเต้นหน่อยเต้นหน่อย เอ้ยเอ้ยดีใจเกินโอ้ย ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ได้ทั้งอคอบิดได้ทั้งซิลวาเนียนเลยนะดีใจไหม นี่เอาใบเสร็จไปลงทะเบียนได้ด้วยเอาใบเสร็จไปลงทะเบียนด้วยเผื่อได้เล่นเกมอะไรกับเขาเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้เบียนไลน์แอดไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้ก็มีกิจกรรมอะไรไม่รู้เนี่ยให้ร่วมเล่นมากมายเลยเนี่ย เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลย
ทางนี้ทางนี้ค่ะทางนี้ค่ะ
เอาหมดเลยเบาๆเบาๆ มาแล้ว โอ้ยสีขาวถ้าจะเศร้าแน่เลยเนี่ยเยอะเลยเนี่ย
ขาวจะเป็นชุดสามแบบครับ
โอ้มีชุดให้เปลี่ยนด้วยได้ถ้าใครโชคดีได้อันใหญ่เลย เด็กก็มีความสุขกันมากเลยครับในงานที่จัดขึ้นที่เดอะมอลล์งามวงวานวันนี้นะครับนี่นี่นี่ซื้อคูปองให้เด็กๆเล่นด้วยหมุนวงล้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยมีของรางวัลด้วยอ่ะของเล็กของใหญ่มากมายเลยนะครับ นี่ไงอ่ะคนละใบคนละใบ มา อ้าวหมุนเลย สาธุ โอ้ โอ้ยดึงให้แบบนี้เลยอ้าวเชเบตเชเบตเอาคูปองให้พี่เขาเอาเอาปุ้ย เอาใหญ่ๆหน่อย โอ้ยเข็มกัดเข็มกัด เออ อันนี้เลือกได้ไหมครับ เอ้ยตัวตัวนี้ก็น่ารักกันนะเชเบตเชเบตเอาอันไหนนี่เฟย่าเหลือตัวเดียวนี่เอาเฟย่าไหม เอาอันไหนเอาชอบสีไหน อุ้ยเสียดายอันนี้จังอ่ะแม่อูเอาด้วยเหรออ่าแม่อูเอาด้วย อ้าวแม่อูเอา อย่าอย่าเพิ่งกดสิลูกอย่าเพิ่งกดไม่เป็นไรไม่เป็นไร อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้แม่กดอ่ะอ่ะแม่กดนะ เอาได้อะไรของแม่อู ได้พัดได้พัดอ่าเลือกเลย โอ้นี่ใช่ไหมเย่ไปดูดีกว่าวันนี้เราได้อะไรบ้างไปรวมก่อนไปรวมได้ทั้งอคอบีดได้ทั้ง
ขึ้นมาเลยไหมคะ
ซิลวาเนียนะครับครบเลย
น้องๆที่เล่นรอบแรกเมื่อ้เช้าไปแล้วแล้วก็อาจจะมอง
โอ เด็กๆก็มีความสุขกันมากนะครับในงาน
เราคิดว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้อาจจะไม่
สำหรับคลิปมาเที่ยวงาน Sylvanian Day นะครับก็เป็นคลิปที่พวกเรามีความสุขมากและเด็กๆก็มีความสุขนะครับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะทั้งของเด็กๆและก็ของผู้ปกครองนะครับพ่อเอ็มมีความยินดีอย่างมากที่ได้ไปร่วมงานนี้และก็สนุกมากนะครับถ้ามีโอกาสหวังว่าจะได้ไปเจอกันอีกนะครับสวัสดีครับทุกคน